ขวัญใจไก่แจ้แม่สาวรำวงกระโปรงมันบานขวัญใจชาวบ้านต้องพ่อกำนันละคุณอาผู้ใหญ่
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวหมู่หกบ้านพลูตาหลวงที่เคารพรักทุกท่านครับวันพฤหัสบดีที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นเป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกบ้านพลูตาหลวง
หน้าที่ให้บริการ
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโปรดเลือกนายภักดีชิมพลีหรือบวยโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งคนรุ่นใหม่กล้าคิดกล้าทำใจถึงพึ่งได้พร้อมเข้าไปรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวหมู่หกทุกคนพัฒนาชุมชนเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนายภักดีชิมพลีลูกหลานคนบ้านเรา
ขวัญใจชาวบ้านต้องพ่อกำนันละคุณอาผู้ใหญ่
พบง่ายใช้คล่องท้องถิ่นก้าวหน้าพัฒนาก้าวไกลเลือกนายภักดีชิมพีหรือบวยกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งอย่าลืมวันพฤหัสบดีที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นเป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกบ้านพลูตาหลวงโปรดเลือกนายภักดีชิมพลีหรือบวยโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งวันพฤหัสบดีที่เจ็ดธันวาคมเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
ขวัญใจชาวบ้านต้องพ่อกำนันละคุณอาผู้ใหญ่